คงคนละประเด็นกันนะครับ การที่พวกผมลงไปในพื้นที่เนี่ย ก็ไปติดตามดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ไป รับฟังปัญหาของประชาชน แล้วก็ถือโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ทั้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ สถานการณ์ที่ภาคใต้นี่เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจคนทุกฝ่ายนะครับ พี่น้องประชาชนเองก็ คาดหวังที่จะให้เหตุการณ์ คลี่คลายขึ้นมาโดยเร็ว ก็หวังที่จะได้รับการคุ้มครองจากรัฐ นะครับให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในขณะเดียวกันก็คาดหวังที่จะให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มาตรฐานการดำรงชีวิตดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นรายได้ดีขึ้น นะครับซึ่งเราก็ ทุ่มเทกำลังลงไปทุกอย่างเพื่อให้บรรลุ ถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ ต้องทำงานรอบด้าน ทั้งในเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยคุ้มครองชีวิตทรัพย์สินประชาชน เข้าไปช่วยโครงการพัฒนาต่างๆมีอุทกภัยน้ำท่วมเจ้าที่ก็ต้องลงไปก็ชุดเดิมเนี่ยครับก็ทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ไปให้กำลังใจ เมื่อวานนี้ ตอนที่ประชุมกันท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ห่วงใย หน่วยที่เป็นฐานที่แยกตัวออกไป ดูแลให้ความคุ้มครองประชาชนนี่ว่า เมื่อ ใช้กำลัง ทำงานหลายภารกิจเนี่ย มันก็มีเวลาที่ต้องผลัดกันพัก เวลาที่เปลี่ยนเวร ผลัดกันพักเนี่ย ก็ได้กำชับไปเมื่อวานว่าต้องจัดกำลังให้มีเพียงพอที่จะต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองได้ และก็ป้องกันประชาชนได้ ผมคิดว่า กรณีนี้ก็เป็น <coughs> กรณีที่ทางหน่วยกำลังก็จะต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไข ให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ผู้เสียชีวิต ทั้ง4ท่านนะครับซึ่ง ก็ต้องยกย่องเขาว่าเขาทำงานได้ดีมากแล้วก็ การปฏิบัติการทาง ทหารทางกำลังนี่ ก็มีสูญเสียมีโอกาสที่มีความสูญเสียอย่างนี้ครับครอบครัวก็คงเสียใจเราก็ต้องช่วยดูแล บรรดาคนที่อยู่ข้างหลังต่อไป
ก็ประมาทเกินไปป่ะคะ เพราะว่าหัวค่ำแท้ๆเนี่ยถ้ามีการจัดเวรยามตรวจตราความเคลื่อนไหวคงไม่ขนาดนี้
ผมยังไม่สามารถสรุปได้อย่างนั้นแต่ว่า เมื่อคืนหลังจากเกิดเหตุประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้รับรายงาน ก็ได้สอบถาม นะครับ คิดว่า สาเหตุสำคัญก็คือ เมื่อการปฏิบัติงานของฝ่ายเจ้าที่ เริ่มมีผลในทางที่เป็นบวกมากขึ้น ประชาชนหันมาให้การสนับสนุนทางฝ่ายรัฐมากขึ้นเนี่ย ฝ่ายคนที่ก่อการร้ายก็ ต้องพยายามที่จะแสดงอำนาจแสดงอิทธิพล คราวนี้เขาก็เลยระดมลงมาจากเทือกเขาบูโด เป็นกองกำลังที่มีขนาดใหญ่ ก็เข้าไป ล้อมโจมตีก็ทำให้เกิดความเสียหาย
จะติดตามจับกุมได้มั้งไหมเนี่ย
ติดตามตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อคืน
เป็นกลุ่มไหน
ผมคงยังแยกไม่ได้นะครับเอาภาพรวมๆกันว่า กลุ่มผู้ก่อการร้าย ที่ อยู่บนเทือกเขาบูโดที่ลงมาเนี่ยนะครับ เจ้าที่เราก็ได้ติดตามตั้งแต่เมื่อคืน ก็จะพยายามที่จะติดตามจับกุมดำเนินคดีให้ได้
ท่านขานอกจากปรับ
เราไม่สามารถปิดเส้นทางของคนเหล่านี้ได้
ผมไม่สามารถอธิบายในรายละเอียดได้นะครับเรื่องเส้นทาง
ท่านรองคะท่านรองบอกว่ามัน
นอกจากปรับในเรื่อง
แต่เมื่อคืนที่ผมถามคือผมถามว่า
มีกองกำลัง
ไอ้ลักษณะของการเข้ามาตีฐานเราเนี่ย
ปิดไฟ
มาจากในหมู่บ้านนะของกำลังที่แฝงในหมู่บ้านหรือมาจากที่อื่นก็บอกว่าไม่ใช่ นะครับก็ลงมาจากภูเขา
ท่านขา
เขาคงรวมกำลังให้ได้มากแล้วเข้าไปตีเป็นจุดๆ
ตอนนี้คือกำลังเท่าที่ทางตัวเลขในส่วนของกองกำลังที่ว่านะคะมีเยอะขนาดไหนคะ
นอกจาก
ถึงสามารถ
ก็คงประมาณ 30-40 คน แต่ว่าก็เตรียมมาพร้อมนะครับทั้งปืน M16 ทั้ง AK ทั้ง M79 อะไรต่างๆก็
แล้วได้อาวุธสนับสนุนจากใคร
อ๋ออันนี้ผมต้องทำต้องตอบกันยาวนะครับก็คงนะ
แสดงว่าเขาไปซ่องสุมกำลังอยู่บนเทือกเขาบูโดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ท่านขานอกจาก
ซ่องสุม
จัด
จะปรับ
มานานยังอะคะ
ซื้อ
คืออย่างนี้ครับพอเจ้าหน้าที่เราเข้าไปปฏิบัติการ ในหมู่บ้านในตำบลได้มากขึ้น เราเข้าไปในพื้นที่ที่ประชาชนอยู่อาศัยได้มากขึ้นเนี่ย คนพวกนี้ก็ ขึ้นเข้าไปอยู่ในป่า นะครับไปอยู่บนเขา
จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนใครนำใครสนับสนุน
เดี๋ยวก็คงทราบครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบ
ท่านขาในเรื่องของเจ้าหน้าที่เองนอกจากปรับในเรื่องกำลังการเข้าเวรยามหรือการอยู่เวรยามการข่าวหรือว่าการร่วมมือของประชาชนในพื้นที่เราดีขึ้นไหมหรือยังไงบ้างเพราะว่ายุทธวิธีในการทำกับเราเมื่อคืนมันไม่เหมือนกับที่เคยทำมามีการปิดไฟแล้วก็ซุ่มโจมตีอะไรเงี้ย
ใช่ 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 ผมเรียนว่าความร่วมมือที่เราได้รับจากพี่น้องประชาชนเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ ท่านทั้งหลายก็เคยไปกับผมในบางพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงมาก่อน พี่น้องประชาชนก็เข้ามาร่วมมือกับเราให้การต้อนรับมากขึ้น ซึ่งอันนี้ครับทำให้ฝ่ายผู้ก่อการร้ายเนี่ยเขา ไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับ คล้ายๆว่าเขาสูญเสีย ทางมวลชนเขาก็พยายามที่จะสร้างเหตุร้ายให้มันรุนแรงยิ่งขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขายังมีฤทธิ์มีอิทธิพลอยู่นะครับเจ้าที่ก็ต้องปรับกระบวนการในการ ปฏิบัติงานเลยครับ
กฎหมายใหม่นี้จะช่วยอะไรไหมฮะมีสบตนี่
ก็ คนละส่วนกันนะครับเรื่องของการปฏิบัติทางด้านกำลังเจ้าหน้าที่ กับเรื่องของการที่จะ ไปบริหาร จัดการทางด้านการพัฒนานะครับก็เป็นคนละส่วนกันแต่ว่าเราก็ต้องหาทางบูรณาการให้มันสอดคล้องกัน
มันจะเกี่ยวกับการยกเลิกพรกฉุกเฉินในพื้นที่ไหม
คงไม่หรอกครับคงไม่เกี่ยวกันครับ